ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า ด้วยความเป็นห่วงลูกศิษย์อยู่เสมอ ยิ่งเข้ายุคเก้าแล้ว ท่านอาจารย์จึงยังคงทำงานตรวจฮวงจุ้ยให้กับลูกศิษย์ทุกวัน
เป็นการตรวจบ้านหัวซานครับท่านอาจารย์
อืม
ครับที่เขาขึ้นไปอยู่ตั้งแต่ ปี64นะครับ อยู่ที่นี่ได้ประมาณ2
อืม
ปี 8 เดือนแล้วครับ หลังสุดที่ตรวจคือ24 กุมภาพันธ์ปี66ครับ พี่เป็นไงบ้างครับที่มาอยู่แล้ว
ก็ดีค่ะ
ดียังไงพี่บอก
ดี สุขภาพดีขึ้น
การเงิน
แล้วก็การเงินก็ไม่มีปัญหาค่ะ
ลูกหลาน
ลูกหลานก็อยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ
อืม
และครั้งนี้อยากได้อะไร
ทั้งนี้คืออยากให้อาจารย์ช่วยให้ อยู่รอดปลอดภัยในยุคเก้า <laughs> ให้อยู่อย่างสบายอะค่ะ
อ่าฮะ ครับ
อืม อยู่รอดปลอดภัย
<laughs>
อืม
ให้มีความสุขความเจริญนะคะ
ลงห้องนี้นอนกันกี่คน
สองคนค่ะ
สามีภรรยาครับ
สามีภรรยา
ท่านอาจารย์ให้นอน ในแนว P ไป W
PW
ทับไทจี ครับ
อืม
ท่านอาจารย์บอกว่าตอนนั้นให้นอนลักษณะที่ว่า ดาวประจำทิศมันเป็น168ครับ ที่ไทจีแล้วก็ไป W นี่เป็น168พอดีครับ
อืม
ครับ
เอายุคเก้า
ครับ
น้ำเขาตั้งครบแล้วใช่ไหม
1 2 3นี่จะขาด3ใช่ไหม
มีค่ะสามก็มี
หัวหลังหัวเตียงมาเลย
มีค่ะ
1 2 3
อยู่ไหนอะ
มีสามหัวเตียงหลังหัวเตียง
1 2 3 4 7
น้ำสี่แล้วค่ะ
1 2 3 4
กี่ตำแหน่งนะ
ขาดน้ำตำแหน่ง2ครับ1 3 4 7มีแล้วครับ
หนึ่งสาม
ที่ขาดเพราะไม่รู้หรือไง
เข้าใจว่าย้าย พี่สิริลักษณ์ย้ายไปอยู่ทิศเหนือครับ
ประจำลูกก้าเป็นไงเป็นไง
อืม เน้นเรื่องการเงินใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
อืม เน้นเรื่องการเงิน ปลูกไม้น้ำที่เจ็ด
ไม้น้ำ ครับ
ที่นี่มีประตูรั่วกี่ประตู
ประตูห้องหนึ่งหนึ่งแล้วก็ประตูออก ห้องน้ำอีกหนึ่งก็เป็นสองครับ แก้รั่วเลยนะครับ
สองประตู
ครับ
อืม
หินขาวก็คุย
คือประตูขอบแดง
ทั้งสองประตูเลยไหมครับ
ใช่
ประตูขอบแดงเลยนะตีประตูขอบแดง ครับ
ไม่ได้ค้าขายอะไรใช่ไหม
ไม่ได้ขายค่ะ
เป็น
มีสวนปาล์มนะคะ
มีสวนปาล์มที่กระบี่ครับ
แล้วก็เป็นข้าราชการบำนาญนะคะอาจารย์ ก็มีรายได้จาก
สวนปาล์ม
สวนปาล์มกับเงินบำนาญค่ะ
แล้วก็บำนาญ ประจำเดือน
อืม
สวนปาล์มประมาณ100 กว่าไร่อะค่ะ
เขาเช่าหรือว่าอะไร
ทำเองค่ะ ทำเองแต่ตอนนี้คือให้ญาติญาติดูแลให้
อ๋อเราทำ
ก็จะลงไปประมาณเดือนละครั้งค่ะ
เป็น ช่วง ช่วงช่วงๆครับ
พยายามลงไปเดือนละครั้ง แต่ก็มีคนดูแลให้อะค่ะอาจารย์
100 กว่าไร่นี่เก็บได้เท่าไหร่
อืม
เรียกว่า
เงิน เดือนหนึ่งก็ประมาณครั้งละประมาณแสนกว่าบาทค่ะก็แล้วแต่ว่าถ้าราคาปาล์มขึ้นก็
6-7 หมื่น ก็ได้ราคา
ได้ราคา
เดือนหนึ่งตัดประมาณ2 ครั้ง
เดือนหนึ่งก็จะประมาณบางช่วงที่ลูกเยอะๆอาจจะได้ประมาณถึง30 ตันนะอาจารย์ แต่ช่วงนี้ได้ประมาณ10เกือบ20 ตันค่ะประมาณ20 ตัน
20 ตันที่เป็นเงินประมาณ
ประมาณแสนกว่าบาทก็อยู่ที่ราคาปาล์มว่าขึ้นขึ้นลงลงค่ะ
แสนกว่าบาท สูงหรือต่ำ
ต่อครั้ง
ต่อครั้ง
3 เดือน2 ครั้ง
ตีว่าเดือนละแสน
ค่ะประมาณนั้น
ได้ไหมครับ
ต่อปีหรือต่อเดือน
ต่อเดือนครับ
ต่อเดือนครับ อย่างน้อยๆก็6-7 หมื่นเนี่ยถึงแสน
ครับแสนอัพ
ครับ
อืม กำลังมองว่ามันจะมีช่องทางอะไรที่เงินมันจะเพิ่ม อืม
คือตอนนี้คิดว่า <laughs> ส่วนใหญ่นะต่อเดือนนะอาจารย์ คิดว่าการทำฮวงจุ้ยตรงนี้ได้ มีเงินในการเที่ยวอะค่ะ
เก็บ
ได้ไปเที่ยวค่ะ
ได้ไปเที่ยวได้เก็บเพิ่ม
คิดว่าอันนี้เป็นกำไรค่ะ
อืม
คือมีเงินให้เที่ยวได้ทุกเดือนค่ะอาจารย์
<laughs>
<laughs> คือจะไปทุกเดือน
อืม
มีเงินเหลือได้เที่ยวทุกเดือนครับ
มีเงินให้เที่ยวทุกเดือนค่ะสบายใจค่ะอาจารย์
สบายใจ มีความสุข
อืม
ถ้าได้มากกว่านี้ก็เที่ยวได้ไกลกว่านั้นอีกหน่อยหนึ่ง
ดี
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเที่ยวในประเทศตอนนี้
ครับ
ตกลงจะเอาเงินเก็บหรือจะเอาเงินเที่ยว
มีเก็บผมไม่เก็บ
เอาทั้งสองอย่างกัน <laughs> คือตอนนี้มีเก็บบ้างแล้วก็มีเหลือเที่ยวด้วยค่ะอาจารย์
อืม
ตอนนี้ก็คือยังมีเงินใช้ไม่ขาดมือ
ครับ
นะ
ก็ขอครูทุกวันนะขอให้มีเงินใช้ตลอด
ไม้ประดับ14เลี้ยงปลาที่6
ปลาดำที่หก
ต้นใหญ่ เป็น
ต้นใหญ่
สัญลักษณ์เงินทอง8 6
8 กับ 6
ตั้งชามไม้ ตั้งชามไม้เปล่าก็ได้
ชามไม้ ที่
ที่8กับ6
อ๋อครับตำแหน่งเดียวกัน
เต่าหมูที่4
เต่ามังกร
ตับปอน
หมู SE 4
อ๋อ ให้ อันนี้มีครัวนอกใช่ไหม
มีครับมีถ้าจะให้ตั้งเตาอั้งโล่ไว้ครับ
ปรับเป็น4 3เป็น7 3
เตานอกเป็น73นะครับ
ปากกาน้ำข้างในอ่ะ
กาน้ำข้างใน
เป็น
กาน้ำข้างใน
เป็น
เป็น6พิฆาต NE ไปอายุที่ SE ครับ6พิฆาตไป อายุครับ
เอาไปเป็นประธาน
6พิฆาตไปประธานนะครับ
อืม
วันครับ
อืม
พี่เขาเป็นคน
มังกร
มังกร
มังกรสาม
3
อืม เอา หนู
หนูนะครับ
อืม
วันเวลาหนูครับ
เวลาหนู
ครับ
ให้โบนัสเที่ยวอ่ะ
ให้บนอาทิตย์
จ้าง หมอไป ประธาน
หมอไปประทาน
ไกล
ไกลครับ หม้อหุงข้าวเดิมท่านอาจารย์จะให้ตั้งอยู่เดิมอีกไหมครับ
หม้อหุงข้าวเดิมก็ใช้ มาตรฐาน
ตอนนี้ที่ท่านเดิมที่ท่านอาจารย์ใช้คือไปหาหมอครับโดยใช้หลงสู่บ้านอยู่ครับ
ใช้ห้าผีไป
ถ้าผีไปเจริญ หม้อหุงข้าว
ให้บ้านไปเลยใช่ไหม
ใช้ของบ้านเลยนะครับท่านอาจารย์ โดยใช้ของคนดีครับ
เฉพาะตัวนี้ใช้ของบ้าน
โอเคครับขอบคุณครับใช้ของบ้าน ตั้งบนตัว ครับ
คือตอนนี้เจ้าตัว มันเป็น5เวลาเปลี่ยน ไม่ใช่258
พี่สิริลักษณ์มังกร3คุณสามีเป็นงู2ครับ ครับ
เอาดาวเรือง2ตำแหน่ง
ครับ
คนกับบ้าน
ครับ
ดอกบัวตัน286
ครับ
ฟ้าผ่าที่86
ครับ เริ่มเปลี่ยนเสียงเลยไหมครับ
ที่6
เปลี่ยนเสียงที่6ครับ
ถ้าปรับเตียงไป6จะอยู่ได้ไหม
เตียง ตรง 6เนี่
โอ้ยาก
ยาก
ยเป็นช่องประตูออกครัวครับท่านอาจารย์
ตอนนี้เป็นทีวี
คือถ้าเกิดขยับไปปุ๊บทีนี้จะไม่มีทางเดินแล้วครับ
เปิดประตูไม่ได้
เปิดประตูไม่ได้ <laughs> เดินก็ไม่ได้
แล้วถ้า7ล่ะ
เจ็ด
เจ็ดก็เหมือนกัน
เจ็ดก็มีโอกาสที่
ไม่ W มัน W ประตูเหมือนกัน
มันครึ่งครึ่งระหว่าง
อ๋อ
ครึ่งครึ่งของ
NW และ W
7 กับ 6อ่ะ
ประตูข้างที่ออกครัวเนี่ยมันคาบระหว่าง W กับ NW ครับท่านอาจารย์
ถ้าวางเจ็ดก็จะขวางประตูสวรรค์
ถ้าวางเจ็ดก็จะขวางประตูสวรรค์ง่ายๆครับ
แล้วก็จะติดตัวอาหาร
โต๊ะอาหารก็จะโดนไปด้วยครับ คือพอยุคมันเปลี่ยนครับท่านอาจารย์ไม่อยากให้นอนตรง258
อืม
มันไม่ได้ต้องอยู่ที่เก่าดิ
ที่เก่าครับ
ห้าเทพเจ้า86
ครับ
เอาตามนั้นแหละ เอาตามนี้
ครับ
ไปแล้ว อ๋อติดยันยุคเก้าให้เขา
มีแล้วค่ะเจ้าบ้านมีครบเกือบครบหมด
ครบหมด
มันเป็นหมดแล้ว
มีหมดแล้วครับเหลือที่ท่านอาจารย์เพิ่งให้สักครู่นี้ครับ ครับ
เอาละพอ
ครับวันนี้นะครับท่านอาจารย์มียันอาถรรพ์ มอบให้เจ้าบ้าน3แผ่นนะครับ
ค่ะ
เป็นยันเกี่ยวเรื่องหน้าที่การงานให้ประสบความสำเร็จในการทำงานทำธุรกิจ
ค่ะ
อีกแผ่นหนึ่งเป็นยันเกี่ยวให้ทำธุรกิจออนไลน์
ครับ
นะฮะการลงเฟซ ลงทาง TikTok หรือว่าทางไลน์เนี่ยให้ประสบความสำเร็จได้ค้าขายได้แผ่นที่3คือเป็นยันเกี่ยวกับให้เราลงทุนในเรื่องหุ้นเทรดทองคำอสังหาริมทรัพย์ต่างๆให้ได้มีผลกำไรดีไม่ถูกโกงครับอันนี้ท่านอาจารย์มอบให้เจ้าบ้านในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณท่านอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณท่านอาจารย์ค่ะ ก็ขอถามอาจารย์นะคะเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยค่ะอย่างกลับไปดูสวนอะไรเงี้ยนะ ปลากับเต่าเนี่ยเอากลับไปเลี้ยงที่บ้าน ได้นะคะอาจารย์ ปกติก็เลี้ยงอยู่อย่างนั้นได้ไหมคะ
แบกไปแบกมาที่มันเลยตาย
ใช่
ไม่ก็เนี่ยส่วนใหญ่ไปเลี้ยงที่บ้านถ้าไป
พี่ไปของตัวเองใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
ไปนานเหรอ
ประมาณ10 วันหรืออะไรประมาณนั้นอาจารย์
อ๋อ
คือ
เอาเลี้ยงที่เนี่ยค่ะเลี้ยงที่บ้านที่กรุงเทพนะ
คืออย่างนี้ครับโดยเฉลี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยคุณพี่ลงไปดูที่สวนปาล์มเนี่ยประมาณ10 วันต่อเดือน คราวนี้ก็เลยจะขออนุญาตท่านอาจารย์ว่าปลาที่ต้องเลี้ยงกับเต่ามรณะเนี่ยจะไปให้ที่บ้านลูกชายที่
อืม
ค่ะที่บ้านลูกชายนะคะอาจารย์
ในกรุงเทพเลี้ยงแทนชั่วคราวนะครับ
ได้
ได้นะคะ
ได้นะครับตามนั้น
อืม
ค่ะ
อืมโอเคอย่างนั้นไปละ
ท่านอาจารย์ครับผมขอ
ค่ะ
ค่ะ
ถามอีกคำถามหนึ่งท่านอาจารย์จะให้ พี่เขาเพิ่มหวันฉายไหมครับ
วันที่สอง
มันชายก็มีอยู่สองเส้น
ตอนนี้มี NE กับ
S
SE
SE ใช่ไหม
ค่ะ
มันกึ่งกึ่งแล้ว
ก็ 14 อยู่แล้วตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ14
ตั้ง
ก็ตำแหน่ง14นี่แหละเป็นหมุนฉาย
โอเคครับ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
เรียบร้อยทีมงานร่ำลาท่านอาจารย์กัน
โอเค ครับดีครับ
ท่านอาจารย์สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับตัวแข็ง
ค่ะ
ดีครับ
แรง
ค่ะขอให้อาจารย์แข็งแรงเร็วๆนะคะค่ะ
แข็งแรงครับ